คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง Club Friday 11 นะครับผมตอนคนไม่ควรรักนะครับใน EP ที่ 3 นะครับผมวันนี้จะมาวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับแล้วก็จะมาอ่านเรื่องย่อให้ฟังนะครับผมในเรื่องย่อเนี่ยเขาก็จะพูดถึงนะครับผมเหตุการณ์ที่มันจะดำเนินต่อไปใน EP หน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างแล้วค่อยพูดถึงเรื่องย่อกันนะครับผมคนที่ไม่ควรรักนะครับก็เป็นซีรีส์นะครับผมซีรีส์ความรักนะก็พระนางของเราก็คือพี่โอมอัจฉานะครับผมประกบคู่กับโบแมนด้านะครับภรรยาของพี่ปอทฤษฎีนั่นเองนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปพูดถึงใน EP ที่แล้วกันดีกว่านะครับผมว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่ยูนะครับผมพยายามที่จะเข้ามานะครับผมสนิทกับเอมนะครับทำให้คนในบริษัทเนี่ยมองว่าไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ตัวอาร์ตนะครับที่เป็นหัวหน้างานของเอมเนี่ยที่เขาเนี่ยมีความต้องการในตัวของเอมเนี่ยก็พยายามขัดขวางนะครับผมไม่ให้ยูเนี่ยเข้ามายุ่งเพราะตัวเองเนี่ยชอบเอมนะก็เลยบอกกับเอมว่ามันไม่เหมาะสมนะครับผมกับการเป็นผู้ประกาศข่าวอะไรอย่างนี้เป็นการออกอุบายนะครับแล้วก็ทำให้เอมเนี่ยตายใจนะครับผมในความเป็นห่วงเป็นใยในการทำงานนะครับผมของอาร์ตนะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยอาร์ตเนี่ยก็ข่มขืนเอมนะครับทำให้ชีวิตของเอมเนี่ยเกิดการพลิกผันนะครับผมโอเคอันนี้เป็นการเล่าแบบว่าย่อๆนะฮะผมใน EP ที่แล้วนะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างตอนต่อไปดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ยก็จะเห็นจากเครดิตนะครับผมหลังจากที่จบใน EP ที่2เนี่ยก็จะได้ดูกันไปนะครับจะเป็นฉากที่อาร์ตนะครับผมคุยอยู่กับยูนะครับอาร์ตเนี่ยก็ชี้หน้าด่ายูเลยบอกว่าแกเป็นแค่ messenger เนี่ยแกไม่มีสิทธิ์มาทำอะไรแบบนี้นะครับแล้วยูเนี่ยเขาก็บอกว่างั้นผมต้องยอมให้คุณทำอะไรก็ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วทีนี้อาร์ตเขาก็แบบว่าเหมือนจะเข้าไปต่อยนะครับผมเหมือนจะเข้าไปมีเรื่องกับยูนะครับตอนนี้เนี่ยก็ทะเลาะกันนะครับตัดมาที่ฉากต่อไปนะครับเหมือนเอมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอมเนี่ยคือพอหลังจากที่โดนอาร์ตข่มขืนนะครับก็เหมือนจะไม่ไปทำงานแล้วนะฮะแล้วอาร์ตเนี่ยก็มารับเอมนะครับผมถึงหน้าบ้านนะครับพยายามแตะต้องตัวเอมนะทำให้ดูเหมือนว่าแบบเฮ้ยมีอะไรกันแล้วนะคือแบบมีสิทธิ์ในตัวนะทีนี้เอมก็สะบัดมือแล้วบอกว่าไม่เคยคิดเลยนะครับว่าอาร์ตเนี่ยจะเป็นคนเลวแบบนี้นะครับไม่เคยคิดว่าจะเจอคนเลวแบบนี้ในโลกนะครับผมแล้วก็ทำให้อาร์ตเนี่ยหน้าเจื่อนไปเลยนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนที่เอมเนี่ยพยายามที่จะหางานใหม่แล้วนะฮะก็มีโอกาสได้อยู่บ้านมากขึ้นแล้วเอมเนี่ยก็ได้อยู่กับแม่นะครับแต่ว่าพบว่าแม่เนี่ยมีเลือดออกที่จมูกนะครับผมพอไปหาหมอเนี่ยพาแม่ไปหาหมอหมอก็บอกว่าแม่เนี่ยเป็นลูคีเมียนะครับผมระยะเฉียบพลันนะครับตอนนี้เนี่ยทำให้เอมเนี่ยต้องเร่งหางานใหม่นะครับเพื่อที่จะหาเงินเนี่ยมารักษาแม่ด้วยนะครับแล้วยูเนี่ยก็ไปส่งเอกสารไปส่ง messenger เนี่ยไปส่งของเนี่ยที่ สถานีโทรทัศน์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไม่พบเอมก็เลยไปถามนะครับไปถามคนที่บริษัทเนี่ยเขาบอกว่าเอมเนี่ยไม่ได้มาทำงานที่นี่นานแล้วนะครับผมยูเนี่ยก็เลยมาที่บ้านของเอมนะครับและยูเนี่ยก็ตามเอมไปนะฮะผมก็พบว่าเอมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเอมมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นงานที่ไม่เหมาะกับเธอเท่าไหร่นะครับเธอก็มาเสิร์ฟนะครับผมก็ทำแบบว่าทำเหมือนแบบแก้วล้มทำแก้วหกอะไรอย่างงี้ต่อหน้าลูกค้านะครับยูเนี่ยเขาก็ตามดูอยู่นะครับผมแล้วเขาก็มาคุยกับเอมนะครับก็บอกว่าคุณคิดว่าผมเป็นแค่ messenger ใช่ไหมผมไม่คู่ควรกับคุณใช่ไหมอะไรอย่างงี้เอมก็บอกว่าฉันไม่อยากทำให้ใครลำบากนะครับยูเขาเลยบอกว่าผมจะทำให้คุณเห็นว่าผมเนี่ยเหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะครับหลังจากที่เอมเนี่ยทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟมาแล้วนะฮะคือเหมือนเธอเนี่ยก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวันนะครับผมจนเธอเนี่ยเป็นลมแล้วยูเนี่ยก็เข้ามารับเธอไว้ทันแล้วก็พาเธอไปส่งที่โรงพยาบาลและยูเนี่ยดูแลเอมอย่างดีเลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าผมจะรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้นะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยเอมก็ต้องมาเจอเรื่องที่มันแบบว่าเป็นเรื่องที่แย่ที่สุดในชีวิตนะครับเมื่อหมอเนี่ยมาบอกว่าเอมติดเชื้อ HIV นะครับตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นตอนที่หลายๆคนอาจจะได้เห็นคลิปนะครับผมหรือว่าเห็นในบางฉากบางตอนนะครับผมมันจะมีฉากหนึ่งที่เอมนะครับเขาไปเก็บของที่บริษัทนะครับผมที่สถานีโทรทัศน์เนี่ยแล้วก็มีใบผลเลือดของเธอนะครับผมแต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนที่ทำงานของเธอเนี่ยเอาไปได้ยังไงนะแล้วเขาก็มาบอกว่าเอมเธอติดเชื้อ HIV หรอแล้วทุกคนเนี่ยก็ทำหน้าตกใจนะครับผมแล้วพยายามที่จะเค้นว่าเอมเนี่ยติดเชื้อ HIV จริงหรือเปล่านะครับแล้วเอมเนี่ยก็ไม่กล้าพูดอะไรนะครับผมทำหน้าอึ้งเหมือนแบบจะร้องไห้แล้วยูเนี่ยก็เข้ามานะครับผมแล้วก็เข้ามาปกป้องเอมไว้นะครับเดี๋ยวเรื่องราวต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะไปอ่านเรื่องย่อให้ฟังนะครับผมแล้วก็จะวิเคราะห์ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับเรื่องย่อเขาบอกว่าเอมผู้ประกาศข่าวสาวสวยที่เพียบพร้อมผู้หญิงคนหนึ่งเกิดมาพร้อมความเพียบพร้อมทั้งรูปร่างและหน้าตาฐานะชาติตระกูลการศึกษาแต่ต้องมาประสบปัญหากับการเจ็บป่วยของคนในครอบครัวตั้งแต่คุณตาคุณยายน้าและแม่เธอต้องสูญเสียคนที่รักไปจนหมดและสูญเสียเงินทองไปจนไม่เหลือกับการดูแลรักษาสุดท้ายทุกคนก็จากไปเหลือเพียงเธอคนเดียวกับความยากลำบากในการดำเนินชีวิตเธอหาเลี้ยงตัวเองด้วยการทำงานเป็นผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งด้วยความอ่อนต่อโลกและความไว้วางใจที่ให้กับคนผิดเธอถูกผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเข้ามาตีสนิทจนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งโดยที่เธอไม่เต็มใจเอมถูกข่มขืนชะตากรรมของเธอยังไม่สิ้นสุดเมื่อเธอไปตรวจร่างกายและพบว่าเธอติดเชื้อ HIV ยูผู้ชายธรรมดาที่ทำงานเป็น messenger ทั้งสองคนตกหลุมรักกันแต่ไม่มีใครเห็นด้วยกับความรักของทั้งคู่เพราะคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับเธอเอมพยายามผลักไสยูออกไปจากชีวิตเพราะคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรกับเขาแต่ผู้ชายที่ใครๆคิดว่าไม่ควรกลับเป็นคนที่คอยดูแลและพร้อมที่จะจับมือเดินไปด้วยกันจนถึงวันสุดท้ายอันนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงนะครับผมหลังจากที่เอมเนี่ยรู้ว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อ HIV แล้วนะครับในเนื้อหาของเรื่องย่อเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอมเนี่ย สูญเสียทุกคนในครอบครัวไปจนหมดนะครับผมคือแม่ของเธอเนี่ยก็น่าจะเสียชีวิตน่าจะใน EP หน้าหรือไม่ก็ EP ต่อไปนะครับคือจะเหลือแค่ตัวของเธอคนเดียวนะครับและเอมเนี่ยก็สูญเสียเงินทองนะครับผมไปจนไม่เหลือกับการรักษานะเพราะว่าหมดไปกับการรักษาของทุกคนในครอบครัวแล้วนะตอนนี้เนี่ยยูนะครับผมผู้ชายธรรมดาคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยที่เป็นเพียงแค่ messenger เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่มาดูแลเธอแล้วนะตอนนี้นะครับแม้ว่าเอมเนี่ยพยายามจะผลักไสยูออกจากชีวิตไปเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่ายูเนี่ยก็รับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นในตัวเอมได้แล้วก็ดูแลเอมนะครับส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นนะเนื้อหาในตอนต่อไปนะครับผมคืออาจจะเป็นเรื่องราวในก่อนที่มันจะอวสานนะครับแล้วก็จะเหลือ EP สุดท้ายแล้วก็ต้องมาลุ้นกันว่าเอมเนี่ยจะกลับมารักษาตัวเองจนหายไหมจาก HIV นะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดว่า HIV เนี่ยมันเป็นโรคที่แบบน่ากลัวนะแต่ว่า HIV มันเป็นแค่ภาวะติดเชื้อนะครับผมมันก็ดูแลตัวเองนะครับผมจนสามารถหายได้นะครับผมแต่หลายๆคนก็กลัวกันนะฮะแต่ว่าถ้าร่างกายไม่แบบว่าไม่สู้อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ นั่นแหละนะครับผมก็อาจจะแบบว่าเสียชีวิตนะยังไงก็ติดตามนะครับผม Club Friday TheSeries 11 คนไม่ควรรักนะครับโอเคเนื้อหาตรงไหนนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ